เอารุ่นไหนก่อนดีเอานี้ก่อนไหม
สวัสดีชาวโลกอ่ะอันนี้
สวัสดีชาวโลกเลยใช่ไหม
ใช่สวัสดีชาวโลก
วันนี้เรามาพร้อมกับแบรนด์กระเป๋าแบรนด์ใหม่
แบรนด์ใหม่
ของร้านเรานะคะเป็นกระเป๋าผู้หญิง
ใช่ ใช่
ไม่ใช่กระเป๋ากล้องแต่เป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊ก
อืม
ยี่ห้อนั้นคือ Delsey
อืมเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศส
Delsey นี่เขาทำกระเป๋าเดินทางมาก่อน
อืมเป็นฐานดีไซน์เขาอยู่ปารีสแหละ
ใช่
Delsey ปารีสประมาณนั้น
ใช่แล้วพอมันมาอยู่ร้านเราก็เลยดู low ลงใช่ไหม
อย่า
ไม่ใช่
อันนี้ก็เป็น Delsey Bangkok
<laughs> จริงๆเป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊กสำหรับผู้หญิง
ที่เราหยิบมาสองตัวนี้เพราะมัน
โอเค
มีความเรียกว่า
มีความราคาเท่ากัน
ราคาใกล้เคียงกันแล้วกันเพราะเดี๋ยวอีกหน่อยมันอาจจะแตกต่างกันก็ได้
<laughs> ใช่แต่อันนี้มันเป็นรุ่นที่ราคาใกล้เคียงกัน
เราก็เลยลองหยิบสองรุ่นนี้มารีวิวในเทปเดียวกันจะได้เห็นเปรียบเทียบกัน
จริงๆมันฟังก์ชันอะไรต่างๆนี่คุณบุ๊กมีความคล้ายกันมากเลย
อืมใช่อ่ะโอเค
นะ รุ่นแรกที่เราจะพูดถึงเอาไหนก่อนนะ
เอานี้
อันนี้เป็นรุ่นที่ชื่อว่า Adorable ค่ะ
Adorable
Adorable นะคะรุ่นนี้อ่ะรุ่นที่มือคุณบุ๊กเนี่ยนะชื่อว่า Legere อ่ะ
ผมว่าเนื่องจากมันเป็นฝรั่งเศสน่าจะเป็นเรอเกลออะไรเงี้ย
Legere อ่ะเราอ่าน
อ๋อเหรอ
Legere แล้วกันเพราะว่ามันอาจจะมีอักซองตรงข้างหลังอีก
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็ Legere อะไรเงี้ยถ้ามันเป็น
Legere
คือถ้าคนเก่งภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสก็ลอง
เลจะเข้อะไร
อธิบาย แต่มันน่าจะเรอเกลอเรอเกร
เลจะเข้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่แต่เราอ่านว่า
เรอแกรอะไรเงี้ย
Legere แล้วกันง่ายดี
ใช่
Adorable กับ Legere
นะประมาณนี้อันนี้ก่อนเลยให้คุณก้าว
นะ เอา Adorable ก่อนแล้วกันนะ Adorable เนี่ยนะเป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊กที่เขาทำภาพลักษณ์ให้มันดูฮารุฮารา
อืม ใช่ซิปเนี่ยเห็นซิปมาแต่ไกลเลย
เพราะว่าซิป ใช่ซิปเป็นทองแล้วก็ว่าอารมณ์มันคล้ายๆปลาด้าอะไรพวกนี้คุณบุ๊กแบบ
ใช่
ซิปทองทองแต่ว่าซิปของเขาจะเบารูดง่ายมีความรูดง่ายอยู่ไม่ได้มีน้ำหนักเยอะเหมือนตัวปลาด้าเองที่ซิปใหญ่มีน้ำหนัก
อืม ใช่ อ่า ใช่คุณก้าวเคยใช้ปาด้าอยู่
ฉันเคยใช้ปลาด้านะหน้าอย่างนี้ก็ใช้นะไม่ได้ซื้อเองขโมยพี่มาใช้
ตอนนั้นขโมย
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ผ้าจะเป็นผ้าร่มนะก็กันน้ำได้ในระดับหนึ่ง
แต่ว่าไม่ถึงกับกันคือก้าวเคยลองมันก็ซึม
ก็มี อ่า มันก็ซึมๆหน่อย
เป็นกระเป๋าที่แบบว่าสะพายแบบเดินในเมืองเดินในห้างอย่างเงี้ยคุณบุ๊กแบบขึ้นรถไฟฟ้าไปที่ทำงานอีกที่นึงอะไรอย่างงี้เก
ใช่ใช่ เก๋เก๋ เคครีเคครีนะอ่ะ
๋ๆ
ด้านหลังมีช่องใส่กระเป๋าล้อลากได้ก็เสียบเข้าไปตรงนี้
ใช่เป็นที่เสียบสังเกตดูจะได้เป็นเนื้อแบบเงาๆลื่นๆใช่ตอนนี้มีสองสีคือสีดำกับสีน้ำเงินเรามาดูที่สีน้ำเงินไหมคุณบุ๊ก
อืม อันนี้เรามีสองสีใช่ไหมแต่ ได้สีน้ำเงินจะได้เห็นชัด
เอาลงไป
กว่าอ่ะ
เรามาดูไหนๆก็พูดถึงสายด้านหลังแล้วเราก็มาดูที่สายนี้สายสะพายตัวสายสะพายอันเนี้ยมันก็จะเป็นเนื้อผ้าล่มเหมือนกัน
อืม อืม
ข้างในก็จะเป็น
บุบุ
บุบุนิ่มๆให้สะพายแล้วมันไม่เจ็บไหล่
ใช่คือเนื่องจากมันเป็นกระเป๋าผู้หญิงนะเพราะนั้นจริงไอ้ตัวนี้มันก็จะไม่ได้หนาไม่ได้แบบว่าไม่ได้กว้างมากอะไรเพราะจริงๆน้ำหนักของที่เราใส่ก็คงไม่ได้แบบว่าจะแบก
ไม่หนา
บ้านอะไรเงี้ยขนาดนั้น
เดี๋ยวถ้าเราดูสเปซข้างในเนี่ยจะรู้ว่ามันไม่ได้ว่าใส่หูอะไรเยอะขนาดนั้นหรอกเพราะฉะนั้นสายมันก็จะมีความเหมาะกับตัวมัน
อ่า ก้าวลองสะพายก่อนไหมว่าเนี่ยคือผู้หญิงอย่างคุณก้าวเนี่ยสูงประมาณ120เนี่ย น่าจะอยู่เนี่ย
ฉันไม่ใช่คนแคระฉันสูง 163
<laughs> อ๋อเหรอ อ๋อโอเคเนี่ยก็จะประมาณนี้เข้าหลังได้แบบ
นี่ ก้าวมันพอดีมากเหมาะกับผู้หญิงจริง
ไม่ใหญ่เกินไป
ตัวกระเป๋าเบามากเลยคุณบุ๊ก
กระเป๋าน้ำหนักเบามาก คือจริงๆถ้าเทียบกับใบนี้ผมว่าใบนี้จะมีทรงที่ดูใหญ่กว่าหน่อย
ใบนี้จุมากกว่า
ใช่แล้วก็ดูด้วยไซส์ด้วยอะไรอ่ะลองสะพายใบนี้ให้ดูนะกันไหนๆสะพายละ
อ่ะ
อันนี้จะได้เห็นสีชัดกว่า
อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง Legere นะคะ
อันเนี้ยก็จะใส่ของได้เยอะกว่าแล้วก็เวลาสะพายก็จะดู มีทรงที่กว้างกว่า
มันใส่ของได้เยอะกว่านั่นแหละเป็นทรงประมาณนี้
นะโอเคให้เห็นการสะพายเรียบร้อย
ไอเราพูดสายตรงนี้ครบแล้วเนาะ
ใช่ทั้งสองรุ่นมีไอ้นี่หมดมีตัวใส่ของไอ้ตัวกระเป๋าล้อลาก
กระเป๋าลาก แล้วก็ตรงนี้คุณบุ๊ก สายตรงเนี้ยก้าวว่า
เป็นเรื่องเงาเงา
มัน มีความลื่นๆเงาๆมันปรับง่าย
ผมว่าเขาบรรจงเรื่องของ material อ่ะพอมันเป็นกระเป๋าผู้หญิงเนี่ยดูเนี่ยมันก็จะใส่แบบสีเงินเป็นแบบนะ
มีความหรูหรา
ถัดกันอันเนี้ยสายก็จะไม่ใช่แบบน้ำเงินธรรมดานะจะดูแบบ
ดูหญิงหญิงมีความเงา
มันจะดู glitter นิดนึงดูแบบวิ้งฟริ้ง
ใช่แบบ ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยนะคะอะไรที่มันแวววาวปุ๊บเนี่ยมันเข้าตาคุณบุ๊ก
เข้าตา
มันฉันอยากจะเลือกมันเหลือเกินอย่างนี้มันจะเป็นอารมณ์นี้
นะ ประมาณไหนอ่ะโอเค
ตรงนี้ที่ดีไซน์สวย
แล้วก็ด้านข้างมีช่องใส่นิดนึงเผื่อใส่ขวดน้ำเล็กๆได้แต่แบบขวดน้ำใช่มันต้องเล็กขวดจิ๋วอ่ะ
ช่องใส่ แต่มันต้องเล็กมากเลยนะ ผอมๆด้วยเดี๋ยวนี้เขามีขวดน้ำดีไซน์ใหม่นะผอมๆเล็กๆแต่ที่ก้าวลองเนี่ยก็เอามาใส่นี่ขาตั้ง
ผม
Manfrotto Evo
ต้องยังใส่กล้องอีกเหรอ
ใส่ได้ <laughs> เฮ้ยเราใส่อันนี้ได้นะ RX 100ใส่เข้าไปได้นะ
อ๋อ โอเคโอเค
แบบกล้องแบบว่ากล้อง mirrorless body เล็กๆหรือเลนส์แพนเค้กอะไรอย่างของคุณบุ๊กอ่ะมันใส่ได้
โอเคงั้น
เพราะฉะนั้นเราจะพก Evo ก็ไม่แปลก
ก็คือช่องเนี้ยมัน ใช่ช่องนี้มันจะเล็กหน่อยนะเดี๋ยวเราให้
มีสองข้าง
พอให้เห็นไหมมีอะไรให้เห็นจะได้รู้ว่ามันเล็กขนาดไหนคือขวดน้ำแบบ ไซส์ทั่วไปจะใส่ไม่ได้นี่อะไรนี่จะรู้เรื่องไหมเนี่ยวันนี้
ขวดน้ำหอมเป็นขวดที่ผู้หญิงรู้จักเป็นอย่างดีนะคะเป็นที่เช็ดเครื่องสำอาง
หรอ อย่างเงี้ย
ขวดแค่นี้เนี่ยใส่เข้าไปน้ำต้องขวดเล็กๆอย่างเงี้ย
ใช่
สูงหน่อยได้หญิงรู้จัก
อย่างเงี้ยใส่ได้แต่ถ้าเป็นขวดน้ำแบบ ทรง
ไซส์ทั่วไปมาตรฐานใส่ไม่ได้
ไซส์อาจจะไม่ค่อยได้
หรือก้าว่าเขาไว้ใส่ร่มก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ประมาณนี้นะ โอเค
แล้วก็ข้างในมาดูข้างในเนี่ยก็เปิดแล้วคุณบุ๊ก ข้างในก็จะเป็นช่องใส่โน้ตบุ๊ก เดี๋ยวนะก็ขอดูไซส์ก่อนนะมันมีบอก
ขอลองใส่ดูก่อนนะ
โน้ตบุ๊กเนี่ยเขาบอกว่าใส่ได้15 ถึง 17 นิ้ว ไอ้17 นิ้วเนี่ยก้าวไม่มีความมั่นใจเลยคุณบุ๊ก
อันนี้มัน13นะแต่ผมว่ามันก็คือค่อนข้างจะเป๊ะแล้วนะ ก็คือมองว่า13แล้วถ้ามันสูงขึ้นมาอีกหน่อยหรือว่าถ้าเป็นพวก15แบบตัวรุ่นใหม่ๆหน่อยอ่ะที่มันเป็น Ultrabook อ่ะก็น่าจะพอได้อย่างนั้นดีกว่าคือถ้าเกินกว่านั้นคงต้องมา test แล้วล่ะ
อันนี้เอาเป็นว่า
คือผมว่า 13 เนี่ย
13 นิ้วเนี่ย safe 13 นิ้วได้แน่นอน แล้วก็ช่องนี้ใส่แท็บเล็ต
แท็บเล็ต ก็อันนี้ก็ได้
ใส่ได้
สบายๆช่องนี้จริงๆอย่างที่บอกเมื่อกี้เห็นเหมือนจะเล็กนะแต่จริงๆก็เวลาดันทรงมันก็จะได้ประมาณหนึ่งอะนะไม่ได้ถึงขนาดแบบจิ๋วหลิวขนาดนั้นอะไรเงี้ยไม่ได้ฟิตมากอะไรเงี้ย
เสื้อผ้าของกระจุกกระจิกอะไรก็ใส่ได้แหละเพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้เยอะมากเท่ารุ่นอื่นๆอันนี้มีที่เสียบกุญแจได้เนี่ยกุญแจรถกุญแจบ้านอะไรก็เสียบช่องนี้ได้ตามสไตล์
แต่ผมชอบไอ้ความเงาของไอ้ซิปนี่นะดูมันดูแบบฟริ้งจังเลยนะ
เวอร์วังนะ
แล้วซิปนี่แบบว่าคือถ้าเห็นซิปนี้บางทีจะรู้สึกมันรูดยากเหมือนพวกซิปโบราณ
รูดยากหรือเปล่า
แต่จริงๆอันเนี้ยมันแบบโอ้โหมันแล้วอันเนี้ยก็ดูแบบดูเด็โอ้โห
รูดง่าย ดูดีมีแบบ
มันดูแบบมีแบบต้องข้ยับนิดขยับหน่อย
โลโก
<laughs> แบบกึกกักกึกกัก
ผู้หญิงอะผู้หญิงนิดนึงมันเป็นของผู้หญิง
ต้องแบบให้มันดูมี นะ นิ้ว
<laughs> ผู้ชายสะพายก็รู้เลยสะพายให้แฟนแน่นอนอย่างงี้
เงี้ย เงี้ยนะก็ดูแบบคือซิปนี่คือรูดง่ายเลยแหละเพราะบางทีบางคนเห็นซิปเงี้ยอย่างผมเห็นซิปเงี้ยตอนแรกจะรู้สึกว่ามันเป็นซิปเหมือนซิปโบราณ
แล้วมันก็ติดติดติดนะรูดแล้วติดติดติด
แต่จริงๆไม่ใช่เลยอันนี้แบบเรียกว่าเป็นแบบโอ้โหลื่นมากอะอย่างเงี้ยแบบไม่มีสะดุดอะ
ลื่นเลย ใช่ใช่
ประมาณนั้นเขาคืออันเนี้ยเป็นกระเป๋าคุณภาพดีนะ Delsey เนี่ยคือเขาดังอยู่แล้วเรื่องพวกกระเป๋าเดินทาง
ใช่ ทีนี้ข้างหน้าช่อง
เพราะฉะนั้น คุณภาพไว้ใจได้อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นจุดเด่นของไอ้ตัว
จุดเด่น
Delsey ที่เป็นเป้ที่เราเอามาใน
ทุกรุ่น
shop เราเนี่ยเราไม่ได้เอามาทั้งหมดนะเราก็เลือกที่เราคิดว่าเหมาะกับ user หรือว่าคนดูที่
ใช่ ใช่
ชื่นชอบ อันเนี้ยมาเพราะนั้นทุกรุ่นที่เราเลือกมาเนี่ยมันมีระบบป้องกัน RFID โดนดูดไป
โดนดูดข้อมูลจากพวกบัตรเครดิตหรือว่าข้อมูลในพาสปอร์ต
นะเป็นยังไงนะ
ก็รุ่นนี้ก็มีช่องสำหรับเก็บของเหล่านั้นแล้วก็เก็บของเหล่านั้นเอาไว้ในช่องที่เขาบอกเนี่ยเขาจะมีป้ายอยู่ว่าเธอเก็บช่องนี้สิจะปลอดภัยเนี่ย
ใช่ก็ป้องกัน เนี่ยก็จะมีป้ายอยู่
เขียนว่า data protection
RFID
นี่ช่องนี้
Anti RFID
anti RFID
จะเดินทางไปต่างประเทศอะไรเงี้ยถ้าอยากจะใส่ไว้
ให้มันปลอดภัยก็ใส่ไว้ที่ช่องนี้
คือจริงๆตอนนี้มันไม่ได้การกรีดแต่ถามว่าด้วยความหนาของมันเนี่ยคืออันเนี้ยมันมีความหนาในระดับที่เรียกว่ามันบุฟองน้ำทั้งหน้าหลังอ่ะคือถ้าเขาจะกรีดก็ต้องกรีดลึกระดับหนึ่งแล้วมันยังติดอีกหลายชั้นอ่ะมีทั้งชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้แล้วยังมีชั้นนี้อีก
ใช่ ใช่ เขาสารพัดทำช่องนะจริงๆเขาแบบเข้าใจผู้หญิงมากคือช่องเล็กช่องน้อยอะดูข้างหน้าสินะมีช่องนี้ช่องซิปนี่นะอ่ะมีช่องซิปนี้ช่องซิปนี้
คือช่องเยอะอ่ะ ใช่คือ layer
แล้วก็ช่องซิปนี้
แล้วไอ้ในเนี้ยก็ยังมีอีกเนี่ยในนี้ก็ยังมีช่องอีกคือ
ข้างในนี้ก็มีช่องเล็กช่องน้อยอีก
อย่างว่าคือที่เราบอกว่าสมมุติเราใส่ไปนี่เราบอกพี่ไม่ต้องกลัวการกรีดหรออะไรเงี้ยคือถ้าเขากรีดเข้ามาเนี่ยมันก็จริงๆก็จะติดหลาย
อืม
layer แหละ
อืมอืม
ที่จะเข้ามาถึงชั้นข้างในได้
ใช่ใช่ประมาณนั้นคือแบบเป็นกระเป๋าที่เข้าใจผู้หญิงมากจะต้องการช่องเก็บของเยอะ
ประมาณนั้น เนี่ย นะ ใช่แล้วมันก็จะมีผสมแบบเนี่ยใช้ material มีหนังเข้ามาผสมอะไรเงี้ยให้มัน
ๆ เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆโลโก้ของเขาตรงนี้
ความฮารุฮาราอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะมีแบบเป็น โลโก้เดี๋ยวจะงงว่าตุ่มอะไรมี
ตุ่ม
เกินหรือเปล่า
ดูคล้ายๆ Apple นะนิดนึง
ใช่พลิกอีกบิดอีกหน่อยนึง
<laughs> เอ อ
นะ
ข้างในนี้ก็มีช่องใส่ของอีก
ด้าน นี่ช่องนี้ก็ช่องใหญ่อยู่นะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่องฝาปิดที่เอาไว้อย่างที่เมื่อกี้บอกเป็นช่องฝาปิดแล้วมีซิปอีก
แล้วก็ เออ
คือแบบโอ้เอามันบล็อกมันทุกอย่างเลยเนี่
อ่ะ ใส่เข้าไปนี่
ยใส่ ตัวพาสปอร์ตอะไรเข้าไป
รูดซิปปะ
แต่ไม่กันกระเป๋าหาย
หายไปก็หายไปเลยค่ะ
<laughs> ก็เรียกว่ารุ่นนี้ก็จะเป็น
รุ่นนี้ก็มีประมาณนี้แหละ
ใช่
จริงๆหลายๆรุ่นก็จะมีประมาณนี้ช่องใส่ของเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊ก
ใช่แล้วเขาก็แบบทำสีแบบเนี่ยสีก็ทำให้มันกลืนไปกับไอตัว
เอาหูฟังออกมาได้เนี่ย
กระเป๋าด้วยนะ
อันนี้ก็เอาเล็บโผล่มา สมมติว่าเราอาจจะเก็บiPad ไว้ในนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ฟังเพลงเอาหูฟังเสียบออกมา
ฟังเพลง หรือว่าเอาโน้ตบุ๊กแล้วเสียบหูฟังนะ
ฟังโน้ตบุ๊กเหรอ <laughs> คืออะไรคุณบุ๊กงงนิดหน่อยค่ะ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคก็เบื้องต้นเนี่ยก็สำหรับใบนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราให้ดูใบถัดมา
ก็มีประมาณนี้แหละ รุ่นถัดมาดีกว่า
รุ่นถัดมาอันนี้ก็มี2สีเหมือนกันนะตอนนี้
มีสองสีสีดำกับสีอันนี้สีอะไรสีเทาๆอ่ะเทาอ่อนๆรุ่นนี้ชื่อว่าเลเจเล่อันนี้อ่านเอง
ใช่ โอเค
มโนไปเองว่ามันอ่านว่าเลเจเล่นะคะรุ่นเนี้ยจะมีความบึกบึนกว่า
ใส่ได้เยอะกว่าแหละ
ดูใช่มีความบึกบึนดูหูหิ้วเขาซะก่อนหูหิ้วเขาจะเป็นแบบว่า support การใส่ของเยอะในระดับหนึ่ง
แล้วก็มันจะไม่ฟุ้งฟริ้งเท่ารุ่นเนี้ยด้วยซิปด้วยแหละด้วย material ที่เขาใช้คืออันเนี้ย
ใช่ ดูเปรียบเทียบกันหยิบรุ่นนี้กับเบาดิ
คือพอมันอันนี้มันพอมันทำซิปแบบแวววาวดูแบบมันก็จะดูแบบฟรุ้งฟริ้งหญิงหญิงมากกว่า
ดูหญิงดูน่าทนุถนอมกว่า
อันนี้มันจะไม่หญิงขนาด
อันนี้ไม่หญิงเท่าไหร่
มันจะ modern ขึ้นอ่ะจริงๆมันก็ยังหญิงแหละผู้ชายสะพายก็อาจจะไม่ได้ดูเข้าแบบ
ใช่ ไม่เข้าใช่ไหมมันมนเกินไป
จริงๆก็ยังได้แหละผู้ชายก็พอใช้ได้
ผู้ชายถือแล้วอายไหม
ก็ไม่นะผมว่าผู้ชายที่แบบคือผมว่าผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยใช้แนวนี้เยอะ
ไม่อาย เหรอ
มันจะแบบแนวแบบ
อ๋องั้นแส
กลางแต่ว่า
ดงว่าอันนี้ผู้ชายก็ถือได้ผู้ชายแบบแต่งตัวเก่งนิดนึงอย่างนี้
พอได้พอได้ ใช่ผู้ชายแบบ
อาจจะไม่เหมาะกับพี่ฉิม
บูทีคหน่อย
<laughs> ผู้ฉิมที่เขาจะลุยๆ
อ๋อ
อ๋อต้องบูทีคคุณบุ๊กบูทีคไหม
ไม่
ไม่รู้
อ่ะโอเคก็อันนี้จะเป็นหูแบบอย่างนี้นะ
อ่ะ หูถือแบบ
หูหิ้วอย่างเงี้ยถือแบบอย่างเงี้ย
ถือกันชัดเจนมากแบบสำหรับหิ้วโดยเฉพาะในขณะที่อันเนี้ยเหมือนกับแบบเอ้ยเราก็คว้ามาได้แบบแต่ว่าไม่ได้ถือเป็นหลัก
นะอันนี้ก็ถือเป็นหูขึ้นมาเลยแหละหู
คล้ายๆอเนโลเนาะมีความคล้ายอเนโล
ใช่ผมแต่ ตอนแรกผมเห็นว่ามันมีความคล้ายอาเนโรแต่ก็เป็นสไตล์แหละเป็นสไตล์
คล้าย <laughs> นิดนึง เป็นการดีไซน์ยุคนี้ มาดูข้างในไหมหรือดูข้างนอกดูสายก่อนอะสาย
อ่ะ ด้านนอกก่อน ช่องสอดของ กระเป๋าล้อลากเหมือนกันอยู่ไหนนะนั่นนี่อันนี้
นี่อันนี้จะใหญ่หน่อย ใหญ่กว่ารุ่น Adorable
แล้วก็ด้านหลังนี่แอบมีช่องใส่ใหญ่เลยสำหรับ
ใส่ของสมมุติว่ามีแฟ้มเอกสารดีกว่า
ไปทำงาน
สมมติไปพบลูกค้า <laughs> เราเอาแคตตาล็อกใส่ไปเนี่ย แล้วก็พกไป
มีใบวางบิน
ใส่เอกสารได้
ใช่จะได้ไม่ยับ
ใบวางบิลใช่ไหมวางบิลถนัดมาก
ใช่ก็ใส่มันใหญ่อย่างเงี้ยพอสมควรเลยแหละช่องนี้คือมันเต็มพื้นที่นี่เลยแล้วก็ตัว
ใช่ ทีนี้ถัดมาตัวหู
สะพายเนี่ยอันนี้จะปลดออกได้นะ
สมมติว่าเราแบบเราไม่ได้อยากจะสะพายเป็นเป้คุณบุ๊ก
ผมว่าฟังก์ชันเนี้ยมันเอาไว้ใส่นี้ได้
ถอดออกใช่ไหมแล้วก็เก็บไว้ในนี้
ที่มันใหญ่เนี่ยเพราะว่ามันเอาไว้เก็บงี้แล้วก็ถือเป็นกระเป๋าหูหิ้ว
เผื่อแบบว่าเราเนาะเราไม่ได้อยากสะพายเป็นเป้แล้วไม่อยากให้สายมันมาเกะกะห้อยต่องแต่งอะเราก็ถอดออกมาใส่ไว้ในนี้ได้
อืม อืม ใช่ก็จะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมี ตัว
มันเป็นไอเนี่ยที่ถอดอ่ะ
ตัวคลิปอ่ะตัว
เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็บีบ
ห่วง ฮุกของมันปกติก็จะดู
เราก็บีบเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็หลุดออกมา
ไอ้พวกนี้คุณภาพเขาดีมากเลยนะแบบคือจับดู material อะไรเงี้ยจะรู้สึกถึงความแบบ
ใช่มันดูตึบๆอ่ะ
ใช่จะแบบไม่ได้ดูก้องแก๊งแบบพร้อมที่จะพังทุก
สมกับเป็นฝรั่งเศสใช่ไหม
การใช้ ใช่คือคุณภาพเราเห็นพวก material เงาๆเนี่ยบางทีเรารู้สึก
เอ้ยมันทนหรือเปล่า
ไอ้ระหว่างความ cheap กับความหรูเนี่ยมันใกล้กันมากเหมือนกันนะ คือ
ถ้าทำไม่ดีนี่ก็หลุดไปทางชีฟใช่ไหม
ถ้าทำไม่ดี ดู cheap ดูถูกดูกระจอกอะไรเงี้ยแต่ถ้าของที่มันดู high ปุ๊บเนี่ยด้วยความเงาเหมือนกันเนี่ยมันคนละเงาเลยนะ
ใช่ เราจับแล้วเราก็รู้สึกได้นะ
ใช่สาวๆเนี่ยน่าจะคุ้นเคยระหว่างเงาหรูกับเงา cheap เนี่ย
เงาหรือว่าเงาชีฟเนี่ยต่าง
อื
และสายตรงนี้ก็คือปรับได้เหมือนเดิมนะสายแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสังเกตว่าจะเห็นว่าสายมันจะใหญ่นิดนึงเพราะว่าความจุของกระเป๋าใบนี้
ใหญ่กว่า
เยอะกว่าตัวรุ่น Adorable เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีความหนา หนากว่าแล้วก็ตรงนี้จะบุแบบเหมือนกันระบายอากาศเหมือนกันไม่ให้มันอับเฉอะแฉะอย่างนี้แต่ตัว
ใช่
Adorable ไม่มีระบายอากาศนะคุณบุ๊ก ก็เป็นแบบธรรมดาบุนิ่มๆเฉยๆแต่ไม่ได้มีตัวระบายอากาศ ไอ้ข้างหลังหมดแล้วใช่ไหม
อันนี้ หมดละหมดละ
หมดแล้วโอเคอ่ะ
ด้านหน้า
มาด้านหน้าบ้างเดี๋ยวก่อนไปที่อื่นเดี๋ยวลืมมีช่องใส่เสียบไอ้นี่หูฟังเหมือนเดิมเหมือนรุ่น
อันนี้ก็มีความเยอะ หูฟังเหมือนกัน
Adorable นะ
ใช่เนี่ยผมพยายามเอาหูฟังเนี่ยเสียบตั้งหลายครั้งแล้วไม่
อันนี้มันบลูทูธเขาเป็นหูฟังแบบ
อ๋อ
headphone แบบ
มีสายอ๋อไม่บอกกันเลยเสียบเข้าไปเนี่ยไม่เห็นจะเสียบเข้า
มีสาย ไม่แล้วเดี๋ยวจะเสียบอะไรเกี่ยวไว้อย่างนี้ <laughs> พอให้แบบ
ก็เห็นบอก
โดนขโมย
ใช้หูฟัง
ไม่หรือคุณบุ๊กเสียไว้ใช่ไหมเวลารับโทรศัพท์ฮัลโหล
เราฉลาด
ฉลาด
เราได้มาละ
ใส่ขวดน้ำได้ไหมรุ่นนี้
ทีมงานเราหยิบมาละ ใส่เข้าไปได้นะตัวเนี้ย
พอดีเลยใส่ได้
จริงเหรอรุ่นนี้ใส่ไม่ได้จริงเหรอลองไหม
เคยลองแล้วอ่ะเคยจะเอาไปไต้หวันแล้วจะใส่ไม่ได้เนี่ยดูดิ
ลองแล้วเหรอเราใส่ไม่ได้ อ๋อมันใส่ไม่ได้ อ๋อไม่ได้ว่ะเล็กกว่ารุ่นนี้ใส่ได้เลยนะถ้าเป็นรุ่นนี้
เล็กมาก
เนี่ยอันนี้ทำมาเพื่อใส่ขวดน้ำมาตรฐาน
ใช่
เลยนะ
อ่ะ
ได้ทั้งสองข้าง
สองฝั่งใช่อีกด้านหนึ่งก็ใส่ขาตั้งแล้วกันอีกแล้วขาตั้งคือจะใส่กล้องให้ได้
ใช่ ใช่ฉันจะเอากล้องไปให้ได้ไม่ว่าฉันจะไปไหน
<laughs> ไม่ว่าจะกระเป๋าอันนั้นจะเป็นกระเป๋าอะไร
แต่จริงๆก็อย่างที่ว่าผู้หญิงใช้กระเป๋าตรงนี้คงไม่เน้นกล้องใหญ่อะไรมากมายก็คง AS2 อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเน้นสักตัวนึงอะไรเงี้ยก็จริงๆก็อย่างที่ว่าสะพายคล้องคอมาอยู่ละถึงเวลาก็
ไม่ไม่ใช่ อืม ใช่
ม้วนๆพันๆเก็บมีช่องให้ใส่เยอะมากด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง
ช่องเยอะไปไหนเขาให้เราแบบเก็บต้มหูเก็บพับแป้งลิปสติกอะไรพวกนี้
ใช่ อ๋อ โอเค อ่ะอันนี้มี
อ่ะมาดูข้างหน้าก่อน
ช่อง
ข้างหน้าก็จะมีช่องใส่ของอ่ะมีช่องสองช่องก็เห็นอยู่แล้วเนาะช่องบนก็จะมีความเป็นถุงแบบว่า
ลายข้างในนี้ผมว่ากราฟิกเขาสวยดีนะ
ใส่ ได้เยอะนี่ลายข้างใน
เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูมันเหมือนกันแหละ
เหรออ่ะเห็นชัดกว่าใช่ไหม
เหมือนกัน ใช่เดี๋ยวเปิด
เดี๋ยวก่อนสิดูข้างหน้านี้ก่อนตรงนี้ช่องตรงนี้
อันนี้ช่องใหญ่เหมือนกันนะเรียกว่าหนังสือแบบไอ้พวก Lonely Planet เนี่ยก็
อ่ะคุณบุ๊กลองใส่ให้ดูดีกว่า
ได้ไหมวะพอได้นะลองดู
ลองดูลองดู เอาเออใส่ได้ใส่ได้
ใส่ได้พอดีเลยเป๊ะเนี่ย Lonely Planet
เออ Pocket Book เล่มหนึ่งไม่หนามาก
ใช่ อย่างเงี้ยก็ไปไหนไปกัน
อืม ช่องข้างล่างตรงนี้
ก็ใส่ของได้พอสมควรมี
ใช่กระจุกกระจิก
ความหนามีฟูกข้างในมีฟูก
ใช่ก็ว่าน่าอาจจะใส่อะไรพวกนี้ก็ได้นะใส่เข้าไปอย่างนี้อุปกรณ์ต่างๆใส่ได้แต่ว่าตรงนี้มันเปิดซิมันเปิดมาแล้วมันแบะเยอะเหมือนกันนะ
power bank ก็เวลาเปิดเนี่ยก็จะเปิดกว้างหน่อยแต่แน่นอนข้อเสียมันก็คือเวลาเปิดมันอาจจะเทออกได้หน่อยนึงอะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่
นะก็ใส่พวก
อืม
power bank ใส่อะไรที่เราอยากจะหยิบเร็วๆข้างนอกได้
ปลั๊ก เออลิปสติกไม่พ้น
ต้องแต่งหน้าตลอดเวลา
หน้าแน่น สะพายกระเป๋าใบนี้ต้องหน้าแน่นหรือเปล่า
โอเค
ถัดมามาดูข้างในกระเป๋ากันบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นซิป2ตัวเหมือนกันซิปลื่นเหมือนกันทั้ง
ซิปดีใช่ไหม
ใช่ซิปเนี่ยคุณภาพไม่มีปิดนะไม่
ก็ชอบที่จับมันด้วยคุณบุ๊ก
อ๋ออีกอย่างตัวนี้กันน้ำนะ
หรอลองแล้วใช่ไหม
ลองแล้วก็คือกันน้ำคือหมายถึงว่ามันก็คือจะเป็นเม็ดๆอะแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดมันโดนตรงพวกจุดซิปก็อาจจะมีซึมบ้างเล็กน้อยแต่ก็คือเรียกว่า
เออ
ถ้าฝนปรอยๆก็ยังมีระยะให้เรา
ได้อยู่
protect ของแล้วหาที่ร่มหลบไปได้อะไรเงี้ยนะ
อืม อืมอืม
โอเค อ่ะข้างใน
ข้างใน
เหมือนกันข้อแรกคือว่าไอตัว data protection ป้องกัน
ใช่
คนเก็บเนี่ยช่องเนี่ยแล้วก็มีซิปเหมือนกันเลย
นี่ Data Protection
เนี่ยพาสปอร์ตใส่เข้าไปได้นะ
อืม
โอเคหรือบัตรเครดิตบัตรเครดิตอะไรเงี้ยใส่เข้าไปเนี่ยก็
บัตรเครดิต
ซิปเขาดีมากเลยนะ
เออเนอะมันดูเป็นจุดเด่นนะก้าวว่ามันลื่นๆดีอะอ่ะใส่โน้ตบุ๊กสิ
ใช่ โอเคก็มีช่องเหมือนกันเลยอันเนี้ยโดยฟังก์ชันเนี่ยคล้ายกัน
ข้างในใช่ข้างในเหมือนกันเลย
เนี่ย
อันนี้โน้ตบุ๊ก13 นิ้ว
โอ้นี้น่าจะได้มากกว่านี้นะน่าจะสูงเนี่ย
15ได้เนาะ
น่าจะพอได้แต่อย่างที่ว่าเดี๋ยวนี้ไซส์มัน vary มากไซส์มันมีความหลากหลายมาก15เนี่ยมันลองดูสเปคกันดีกว่าหรือไม่ก็เอาชัวร์ก็มาลองดู
ใช่ เออดูขนาดที่มันเขียนไว้ว่าขนาดเท่าไหร่คูณเท่าไหร่อะเออ
ช่องได้เท่าไหร่ใช่เพราะจริงๆอันเนี้ย15น่าจะได้แหละถ้าเป็นเพราะมันก็จะสูงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะดันๆใช่ประมาณนั้น
อีกสักหน่อยนึงอืม อ่ะแล้วใส่แท็บเล็ตซิ
แล้วก็แท็บเล็ต ได้เหมือนกัน
อ่ะ
เนี่ยลายกราฟิกด้วยให้เห็นนะ
อ่ะลายสวย
รุ่นนี้ลาย
อืม
สวยงาม
ช่องพวกเนี้ยมันเหมือนกับ Adorable หมดเลยอะคุณบุ๊ก
ใช่
เหมือนกันเลยจำนวนของมันเท่ากัน
จำนวนวิธีการจัดวางแล้วกัน
ใช่อ่ะแล้วก็มีที่ฮุกกุญแจอย่างนี้เหมือนกัน
เพียงแต่ว่าขนาดอันนี้จะใหญ่ขึ้นตามสัดส่วนของกระเป๋า
ใช่สเปซ ตรงตูดเนี่ยขยายได้มากกว่า
ก้นก็จะใหญ่ขึ้นเนี่ย
Adorable
ก้นนี่จะ ได้พอสมควรเลยนะเพราะมันจะถูกพับขึ้นมาเวลาจะใช้เล็กๆเงี้ย
เนี่ย เนี่ยดูอ่ะหงายก้นให้ดูเนี่ยอ่ะคุณบุ๊ก
เนี่ย
มันเยอะเหมือนกันนะสเปซมันเยอะพอสมควร
ใช่ใส่ของจริงก็ได้เยอะใส่เสื้อผ้าใส่อะไรเงี้ยคือไปต่างประเทศเนี่ยได้เลยนะอันเนี้ย
อืมก้าวว่าใส่ได้เยอะ อืม
แต่ไม่ใช่ใบเดียวไป8 วัน
อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างงี้ใช่ไหมใส่ชุดเดิมตลอด
ไปชุดนี้เลยแบ็คแพ็คใบเดียว
ไม่ได้ <laughs> คนเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอืมก็ชอบซิปอะเนี่ย
อ๋อโอเค เก็บ
ตัวจับอะมันดูแบบ
คุณภาพ
คุณภาพดี
ทั้งใบนะ
น่าใช้น่าใช้ นี่แหละด้วย space ของมันที่เยอะมันก็เลยหูมันก็เลยใหญ่อย่างที่บอก
ใหญ่ขึ้นใช่นะก็เป็น2ใบที่เรียกว่า
ราคาเท่ากัน
ราคาใกล้เท่ากันหรือใกล้เคียงกันละกันเพราะว่าราคาอนาคตบางทีมันอาจจะมีแตกต่างกันตามช่วงเวลานะก็
ประมาณนี้แหละ
เข้ามา เลือก
ซื้อหากันได้เป็นกระเป๋า backpack ใส่โน้ตบุ๊กหรือจะไม่ใส่ก็ได้หรือจะเป็นกระเป๋าประจำวันของฉันก็ได้
ใช้ได้ทั้งไปทำงานหรือจะไปเป็นเรียน
ไปโรงเรียน
หรือจะไปเที่ยวต่างประเทศ
ไปเที่ยว
ในประเทศนะไป ไหนก็ตามแต่
ไปไหนอยากจะไปไหนก็ไป
ไปไหนก็ไปตามที่ต้องการ
นะก็ไลน์มาถามกันได้นะแบบมีของไหมคะสีนี้มีไหมขนาดประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็ไลน์มาที่ @ilovetogo
ใช่ นะก็สามารถ
กระเป๋าใบนี้อยู่ section ไหนอยู่ที่กระเป๋าทั่วไป
<laughs> ถามเองตอบเอง
<laughs> แล้วก็กระเป๋า
โอเค
backpack แล้วก็โน้ตบุ๊กก็มี
ใช่เพราะเป็นทั้งคู่นะก็เป็นทั้งกระเป๋า โน้ตบุ๊กแล้วก็เป็นกระเป๋า backpack ด้วย
ใช่
โอเคก็ลองเข้ามาดูเลือกสรรกันได้
เลือกหากันได้ชอบเลือกสีที่ถูกใจ
ใช่เดี๋ยวเรามีอะไรมาเติมอีกเรื่อยๆถ้ามีคนชอบถ้ามีคนสนใจแบรนด์นี้
เราก็อาจจะเอาสีอื่นเข้ามาอีกหรือรุ่นอื่นที่จริงๆเขามีอีกแต่เราก็เลือกมาก่อน
ใช่ ก็ ใช่จริงมีอีกหลายมีเราค่อยๆทยอยเอาเข้ามาเหมือนแบรนด์อื่นๆอันไหนที่คนตอบรับเยอะเราก็เดี๋ยวเติมเข้ามาเรื่อยๆนะโอเค
เอามาอีก ตามนั้นก็อย่าลืมอุดหนุนพวกเรานะคะที่ www.ilovetogo.com/shop เป็นทุกเม็ดเงินของท่านนะคะเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆออกมาได้เยอะแยะอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นคลิปเที่ยวนะคะคลิปสอนถ่ายรูปคลิปสอนถ่ายวิดีโอคลิปสอน
อือหือ
process รูปคลิปพาไปกินคลิป
กินเหมือนเดิม
ขายของ คลิปไม่รู้คลิปทำอาหารอะไรก็แล้วแต่
นะ
เราจะคิดได้
ก็เราก็เน้นให้
พยายามจะมีความรู้ใช่ไหมพยายามจะเป็นผู้ให้
คุณ ใช่โดยแนวทางของเราเนี่ยเราก็เน้นให้เว็บของเราเนี่ยเป็นคนที่ทำให้คุณเที่ยวหรือว่าถ่ายรูปสนุกขึ้นแล้วกัน
ใช
มองอย่างนี้ว่าคือจริงๆทั้งหมดที่เราคิดมาจริงๆก็คือไม่ว่าจะอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราใช้เราก็อยากเอาไปใช้จริงลองจริงเพื่อ
่ ใช่
ให้คุณไปถ่ายรูปเอากระเป๋าพวกนี้มันทำให้ถ่ายรูปสนุกขึ้นนะเที่ยวสนุกขึ้นนะ
ไม่ มันเราเฮ้ยกระเป๋าใหม่แบบเฮ้ยมีช่องนี้ใส่ของเอาของไปใส่อย่างนี้
<laughs> มัน แค่นั่งคิดว่าเดี๋ยวไปฉันจะใส่ตรงนี้อะไรดีนะ <laughs> จริงๆอันนี้ลองดู
แค่นั้นก็สนุกแล้วใช่ไหม มันเป็นการตอบสนองความสุขของตัวเอง
ใช่ใช่ผมเป็นบ่อยไปเที่ยวทีก็หากระเป๋ามาให้ขอล็อก
นะ สนุกสนุกสนุก
อันนี้จะใส่อะไรดีนะตรงนี้ใส่ยังไง
แต่เราว่าหลายคนก็คงสนุกจุดนี้เหมือนกัน
นั่นแหละก็ลองดู
นะก็มาอุดหนุนพวกเรานะคะอย่าลืม
โอเค
ต้องขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ
ครับกราบครับกราบ
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย